ยืนสามถ่ายสี่
คืองานแต่งก็อย่างที่หนูบอกนะครับว่าหนู
มีเชื้ออสุจิเหรอไม่มีนะมึงแต่งได้เหรอ
แต่งได้ไม่เกี่ยว <laughs> คือหนูเนี่ยรอนะครับที่หนูหนูก็บอกไปหลายๆคนแล้วว่าคือในชีวิตหนูเนี่ยมีคนสำคัญไม่กี่คนนะครับ ผู้มีพระคุณคนคนนั้นก็คือ อาต๋อยนะครับ แล้วก็
ยิงมา
คือที่เป็นเหมือน
ยิงกู กะทำหน้ายังไงดีวะเฮ้ยกูเอาวางตัวยังไงดีวะ
อ้าวคนที่สำคัญในชีวิตเราวันที่สำคัญที่สุดเขาต้องอยู่ถูกไหมฮะคนแรกคืออาต๋อย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
พี่โนก็อยู่พี่โนก็อยู่
โอเค
นะครับก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าหนู
น่าจะเมื่อไหร่น่าจะประมาณประมาณ
อยากให้
ประมาณ
ที่ที่ ที่จริงๆแล้วเนี่ยหนูตั้งใจไว้นะคือกรกฎาคมยี่สิบหกกรกฎาคมเพราะเป็นวันที่หนู คบกับน้องกวางอ่าก็ยังมีพอมีเวลาเตรียม
ได้กี่ปีหนึ่งปี
ใช่เอ้ยอะไร
คบกับน้องกลางได้กี่ปีหกปี
คบมานานยังคบมานานยัง
เจ็ดปี
เจ็ดปี
ครับ
หลังจากเลิกกับอีอ้อย
ครับ เพื่ออะไรเพื่ออะไร พูดเพื่ออะไร อะไรนะครับ ไม่เลื่อนแล้วครับก็คงก็คงจะเป็นกรกฎาคมครับก็ก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูรอ รอคนสำคัญในชีวิตหนูหนึ่งคนที่อยากจะให้เขามาอยู่ในวันสำคัญของชีวิตหนูครับ เตรียมงานตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรคือหนูบอกแล้วว่างานของหนูเนี่ยจะจะจัดแบบในสวนธรรมดาธรรมดาแล้วก็อาจจะเชิญพี่ๆ
สวนจ สวนจตุจักร
จตุจักรนะ เป็นงานในสวนที่แบบว่าเวลามาก็จะมีของกินนะครับมีของกินจากครัวคุณต๋อยจะมีของคาวของหวานอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ทุกคนมา มากินกันได้แล้วก็มาสนุกสนานก็พบปะแค่นั้นเองครับ
เดี๋ยว
ครับ ไปแน่นอนครับ
สิบ หมูหันให้สิบตัว
สิบสี่สิบสี่
หมูหันให้สิบตัวงานเนี่ย
นี่ไงนี่ไงขอบคุณมากก็เชิญ เชิญทุกๆคนที่รู้จักกับหนูที่เคยร่วมงานกับหนูแล้วครับแต่บางทีบางครั้ง
เอาเป็นว่าพวกเชิญหมด
ต้องบอกว่า เชิญทุกท่านด้วยครับ
อืม
ก็จริงๆแล้ว ที่บอกว่าต้องเลื่อนมาต้องเลื่อนมาเพราะว่าหนึ่งคือหนูอย่างว่านะเราแต่งครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากจะเชิญชวนคนเยอะๆทีนี้พอ คนมาเยอะๆเนี่ย แล้วถ้าสมมติเกิดอันนี้พูดเฉยๆนะครับถ้าเกิดมีใครติดโควิดจากงานหนูเนี่ย เลยนะบอกเลยว่ามันมันจะกลายเป็นงานก่อยหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากให้มันอยากให้มันซาซาลงมาจากเหลืองหรือว่าจากสถานการณ์เป็นเขียวแล้วให้มันมันมันปลอดภัยจริงๆซะก่อนถึงจะละเออจัดงานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าตอนนี้น่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรสโม สโมสรกองไอทหารบกหรือกองทัพเรือหรืออะไรสักอย่างที่มันมีแบบเป็นห้อง ใช่ครับที่พอดี
ตัวตำรวจกองทัพบก
ว่า ว่าจะไปดูที่นั่นตอนนี้ว่าจะไปดูที่แบบว่าเออให้มันแบบสามารถเอ่อ
ตรงข้ามหอการค้า
ใช่มั้งใช่มั้งครับหนูก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก ครับใช่ใช่ใช่ เรื่องฮอร์โมนอันนี้ก็ให้เป็นปกติคือถามว่าเรื่องลูกเนี่ยหนูไม่ได้หนูไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องมีให้ได้จะต้องเอาจะต้องให้ทำให้มีไม่ได้ซีเรียสถ้าเขาจะมาขอให้มา ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบว่าสองคนไปก่อนครับผม ยังฉีดอยู่ครับผมทุกสามเดือนก็ยังฉีดอยู่เพราะว่าเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับถ้าไม่ฉีดเนี่ยจิตใจมันจะว้าวุ่น แล้วมันก็แบบว่าแบบ อ่อนอ่อนไหวมาง่าย
มีหางเสียงมีหางเสียงร้องไห้หน่อยๆโอเคขอบคุณมากทุกคนนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
จ้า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 
ติดตามข่าวบันเทิงที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ